คืออะไรนะคะ
เป็นทอดมัน
อ๋อ ทอดมันเหรอคะ
ทอดมันปลาอินทรีพันได้ไม้อ้อย ไม่มีกล่าวขาลองทานดูได้นะ
อ๋อ ทอดมันพันด้วยไม้อ้อย
เป็นเนื้อปลาล้วน
อ๋อ เนื้อปลานะคะ นี่ทอดออกพันแล้วจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ จับหลักอ้อยโอโซนเห็นไหมคะ ที่ถนนคนเดินประจวบนะคะ
ๆหลักไหมครับ
จับหลักเขาเรียกจับหลักค่ะ คนเยอะมากนะคะ ถนนคนเดิน ประจวบค่ะ ประจวบ อาหารหลากหลายมาก อาหารเยอะมากนะคะ
ที่มีซั่วครับ
นี่ค่ะ ดูค่ะ หลากหลายมากนะคะ
เลือกก่อนได้นะครับ เปรี้ยวไม่เปรี้ยวมีครับ
เปรี้ยวไม่เปรี้ยว เดี๋ยวเอาเปรี้ยว ของกินเยอะมากค่ะ ถนนคนเดินประจวบค่ะ
ถุงมันปิวอ่ะ
หมึกสายค่ะ
ไข่หมึกสายทอดกันจ้า
มีทั้งไข่ทอด ไข่หมึกทอดนะคะ คนเยอะหลากหลาย